นี่มันคืออะไรคะเนี่ยน้ำพราว
คือ ดับเบิ้ลเอ็ก ค่ะ
ดับเบิลเอ็ก คืออะไรคะ
ดับเบิ้ลเอ็ก ก็คือผัก5สี
ผัก5สี นี่หนูกินทุกวันเลยป่ะเนี่ย
ใช่ค่ะ คนเราก็ต้องกินผักทุกวันนั่นแหละแม่
โอ้โห คนเราต้องกินผักวันละเท่าไหร่
5สี
วันละ5สี
400 กรัม
วันละ400กรัม 100กรัมนี่มันเท่ากับเกือบครึ่งโลเลยนะลูก ไหนดูซิใน ดับเบิลเอ็ก มันมีอะไรมั่ง นี่คืออะไรเนี่ย
วิตามิน เกลือแร่ ไฟโตนิวเทรียน
โอ้โห ต้องกินทุกวันเลยใช่ไหม ไหนดูซิหน้าตาเป็นยังไง
ก็น่ากินนะสิ
น่ากิน นี่แม่ให้กินของแบบนี้ตั้งแต่เด็กๆเลยนะ เมื่อก่อนเนี่ยน้ำพราวป่วยบ่อยมาก
ชัก
ชักด้วย เข้าโรงพยาบาล
7 วัน
เข้า7วันจริงๆ อันนี้คือเกลือแร่นะคะ
อยากกินแล้วอ่ะ
โอ้ยเธอ แต่น้ำพราวก็กินทุกวันเพราะต้องยกความดีให้พ่อนะ พ่อเป็นคนสอนให้กินแบบเม็ดอย่างนี้ คือจะกินก็กินโชว์เลยค่ะ
ค่ะ
น้ำนี่อะไรเนี่ย
โปรตีน
โปรตีน โอ้กินโปรตีนกับ ดับเบิลเอ็ก ทุกวันนะคะ
ไม่ใช่นมโอวัลตินสมาร์ทที่เป็นสีขาวนะคะ
<laughs> ทีนี้เราก็ไม่ต้องห่วงแล้วนะว่าเราจะขาดโปรตีนหรือวิตามินเกลือแร่ เรากินครบและสำหรับทั้งวันเลยตั้งแต่เช้า
แถมได้กินโชว์ด้วย
บางช่วงที่เรารู้สึกอ่อนเพลียก็จะกินทั้งเช้าทั้งเย็นเลยเนาะ แต่ของน้ำพราวนี่ยังเป็นเด็กน้อยอยู่ก็เลยกินแค่มื้อเช้ามื้อเดียว
ค่ะ อุ๊ย อุ๊ย
<laughs> อ้าว ขอบคุณที่รับชมนะคะ น้ำพราว สวัสดีค่ะ
ค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ <laughs>